วันนี้จะพาทัวร์สวนผักนะคะ สวนผักเล็กๆข้างบ้าน อันนี้คะน้าเคล อันนี้ก็จะมีฟิลเล่แดง แล้วก็ mini green cos แล้วก็ฟิลเล่เขียว แล้วก็ mini green cos อันนี้ฟิลเล่เขียวนะคะ เนี่ยฟิลเล่สีเขียว green cos แล้วนี้ก็ green cos ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันทำไมถึง ได้ห่ออากาศมันร้อนมากค่ะ เมื่อก่อนปลูกก็ไม่ได้เป็นแบบนี้แต่เป็นแต่ก็ประมาณนี้ค่ะที่เป็น แต่อันนี้มันห่อรัด กันมาแบบนี้ นะคะ ในสวนผัก ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็เป็น green coral กับฟินเล่แดง อันนี้ green coral ในกล่องโฟมกับในถ้วยกระดาษที่ใส่เย็นตาโฟมานะคะ ที่สั่งมาร้านกับเย็นตาโฟ อันนี้ก็ซุ้มอัญชัน แบบนี้ค่ะ นี่ก็เดี๋ยวดูตรงนี้ มันเป็นมินิ เอ้ยไม่ใช่ butterhead butterhead ที่ลงปลูก กระถาง อันนี้เป็น ไดโนเสาร์เคล นะคะ อันนี้เป็นโซนเคล แสงกำลังขึ้น8 โมงกว่าแล้ว อันนี้น่าจะเป็น ฟูเล่มากกว่านะคะเนี่ยฟูเล่สีม่วง นี่ก็เป็นผักชีไทย ก้ามะละกอ นี่ก็ green coral ก้ามันอายุเยอะเอามาลงไว้เสียดายนี่ก็มีเคลอยู่3กระถาง ดูสวนโซนหน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นดอกชวนชม แล้วก็มี บอระเพ็ดที่ปลูกไว้ เป็นยา ปลูกไว้ด้วยนะคะเนี่ย ก็คือ บอระเพ็ดเลื้อยตามรั้วนี่เลย แล้วซุ้มอัญชัน แล้วก็นี่ mini green cos ฟินเล่ ฟินเล่เขียว ฟินเล่แดง ก็ใหญ่มากนะคะเนี่ยห่อด้วย นี่ก็ mini green cos green cos แล้วก็มีสะระแหน่ นะคะด้านโซนหน้าบ้าน แบบนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกโซนนึง ด้านข้างนะคะเนี่ยใส่ล้อยางเหมือนกัน อันนี้เป็นผักเป็ดแดง เป็ดเขียว มีผักกาดหอมแดง ผักชีไทย คะน้าเพิ่งตัดไปเมื่อวาน นี่ก็เป็น ผักกาดหอมแดงแล้วก็มีตะไคร้ที่ปลูกไว้อันนี้กองปุ๋ยหมักต้นมะนาว ข้างบ้านหน้าบ้าน แล้วก็พาทัวร์คร่าวๆก่อนนะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่ก็คือ เดี๋ยว จะอัปเดตให้ดูอีกครั้งป้าก็